สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้แม่น้องจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อกวักมรกตด่างค่ะ อยากแนะนำโดยเฉพาะมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเลี้ยงต้นกวักมรกตด่าง อยากให้มาฟังความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ในการซื้อต้นกวักมรกตด่างนะคะ เนื่องจากว่าแม่น้องเนี่ยเป็นนัก เอฟ มือฉมังนะคะ ได้ผ่านการซื้อกวักมรกตด่างในรูปแบบต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็เลยอยากจะนำประสบการณ์ในการซื้อต้นกวักมรกตด่างมาแบ่งปันนะคะ เพื่อที่มือใหม่ที่ยังไม่ทราบว่า เอ๊ะ ควรจะเลือกซื้อแบบไหน ซื้อยังไงถึงจะคุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันมันมีวิธีการดูยังไงบ้าง ที่เราจะได้ต้นไม้ที่มีคุณภาพมาเลี้ยงต่อค่ะ กวักมรกตด่างนะคะ มีขายในรูปแบบใดบ้าง ก็จะมีขายทุกรูปแบบเลยที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ มีทั้งแบบขายที่ตัดเป็นใบสด ตัดเป็นใบแบบนี้ขายนะคะ แล้วก็ขายแบบเป็นใบชำ คือใบที่ชำแล้ว มีรากมีตุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ขายเป็นต้นที่เกิดจากการชำใบก็มีขายค่ะ แล้วก็ขายเป็นกิ่งแบบนี้ค่ะ กิ่งที่เป็นกิ่งตัดสดหรือกิ่งชำ แล้วก็ขายเป็นต้นที่เป็นฟอร์มกอก็มีนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการเลือกซื้อเนี่ยเราจะดูยังไงที่จะได้ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์เรามาเลี้ยงต่อได้สวยงาม ส่วนของแหล่งที่จะซื้อนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในกลุ่มใหญ่ที่เป็นกลุ่ม Facebook นะคะ กลุ่มซื้อขายกวักมรกตด่าง กลุ่มไม้ฟอกอากาศ หรือว่าใน Shopee Lazada หรือแม้กระทั่งร้านต้นไม้ที่เขามีกวักมรกตด่างก็สามารถหาซื้อได้นะคะ อย่าเพิ่งถามแม่น้องนะว่าแม่น้องขายไหม คือแม่น้องนะเป็นคนรักกวักมรกตด่าง ซึ่งวัตถุประสงค์หลักจริงๆก็คือเลี้ยงสวยงามให้มีความสุขแล้วก็ขยายพันธุ์ไป ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองหาแหล่งที่แม่น้องแนะนำนะคะ ลองซื้อมาเลี้ยงดู แต่ในวันนี้ที่อยากแนะนำเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ซื้อต้นกวักมรกตด่างที่แข็งแรง แล้วก็เอามาเลี้ยงต่อได้เติบโตงอกงามนะคะ จะได้คุ้มกับเม็ดเงินที่ทุกคนจ่ายไปนะคะ เราไปเริ่มกันที่ใบเลยค่ะ ใบที่เราซื้อมานะคะ ถ้าเป็นมือใหม่นะแม่น้องไม่แนะนำให้ซื้อใบตัดสด เราขายเขาจะบอกว่าขายใบตัดสดแล้วมีมีราคานะคะ ถ้าถ้าด่างมากก็จะแพงหน่อย ถ้าด่างน้อยก็ราคาจะลดหลั่นกันมานะคะ ใบตัดสดเนี่ยไม่แนะนำเพราะอะไร เพราะว่าใบตัดสดเนี่ยเวลาเราซื้อหรือว่าเวลาเรา เอฟ นะคะ มันจะมีกระบวนการของการกว่าจะแพ็คกว่าจะส่งมาถึงเราบางทีใบมันไม่ได้สดแบบที่เขาลงขายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่เวลาเอามาชำใบต่อเนี่ย มันจะเหลือง มันจะไม่รอด มันอาจจะเหลืองแบบนี้ได้นะกว่าจะชำ ซึ่งมันก็เสี่ยงที่จะไม่รอด เราก็เหมือนจะ เสียตังค์เปล่าเสียดายตังค์นะคะถ้าคนที่เลี้ยงมาระยะหนึ่งเก่งแล้วสามารถชำได้รอดหมดแล้วก็ซื้อได้ถ้าอยากอยากซื้อก็ซื้อมาชำนะคะ แล้วถ้าไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ยมือใหม่แนะนำว่าควรเป็นเป็นใบชำที่มีตุ้มมีรากแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีมีเพื่อนๆมาขายควรจะซื้ออย่างนั้นมาลองเลี้ยงก่อนเถอะแม่น้องว่าเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยใบชำที่มีมีตุ้มมีรากแล้วมันรอดแล้วไงคะทุกคนเราก็มารอลุ้นคือ ย่นระยะเวลาในการชำลงไปเราก็มารอลุ้นต้นใหม่คือแบบเนี้ยนะคะใช้เวลาไม่นานมันก็จะมีกำลังใจในการเลี้ยงต่อไปนะคะ ยังไงก็รอดมือใหม่ควรซื้อใบที่ชำแล้วนะขยับมาอีกนิดนึงค่ะใบชำที่มีต้นแล้วก็สามารถซื้อได้เช่นกัน ก็คือแบบนี้ค่ะสมมติว่ามีมาขายใบชำมีต้นแล้วแต่ราคาก็จะแพงขึ้นมากว่าใบตัดสดใบชำนิดนึงเพราะว่ามันมีต้นแล้วแล้วมันส่วนมากเราจะเห็นความด่างของมันแล้ว เราเราก็ถ้าอยากเอามาเลี้ยงลุ้นต่อหน่อต่อต่อไปต้นต่อต่อไปก็ซื้อได้นะคะแบบนี้ก็ก็ดีนะ มือใหม่แนะนำอย่างนี้เลยนะคะแล้วถ้าเป็นใบชำที่มีต้นแล้วแบบไหนที่มือใหม่ไม่ควรซื้อและควรจะทราบไว้คือใบชำที่เป็นต้นเผือกแบบนี้ค่ะ ต้นเผือกแบบนี้แม่น้องแนะนำว่าไม่ควรซื้อมาค่ะทุกคนเพราะว่า ส่วนมากเวลาคนขายเนี่ยเขาจะบอกว่าเออเปิดขายใบ ใบชำที่มีต้นเผือกซึ่งด่างด่างแน่นอนเพราะมันต้นเผือกมาแล้วถูกไหมคะ เขาก็จะใช้คำว่าขอคนรับได้นะก็คือเอาไปลุ้นหน่อต่อไปนั่นหมายความว่า ไอ้ต้นเผือกเนี้ยเดี๋ยวก็ตายถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าอ่ะขอคนรับได้คือหน่อต่อไปก็อาจจะมีโอกาสด่างหรือไม่เผือกนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกข้อเสียไงคะว่าต้นเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะตายนะคุณก็จะเหลือแค่ใบนี้นะคะซึ่งแม่น้องไม่แนะนำนะคะเพราะว่าใบชำที่มีต้นเผือกอ่ะมันมันคือมันไม่ค่อยมีอนาคตอ่ะทุกคนคือเดี๋ยวใบมันก็จะ เหลืองตายไปในที่สุดแล้วก็รอหน่ออื่นๆซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน่ออื่นๆที่จะเกิดหลังจากใบชำต้นเผือกมาเนี่ยนะมันก็จะเผือกเผือกตามมานะคะส่วนมากก็จะเป็นเผือกตามมานะที่น้องเลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมือใหม่ไม่ควรนะทุกคนไม่ควรซื้อใบชำที่มีต้นแล้วแต่เป็นต้นเผือกนะคะอย่าซื้อเลยเพราะว่ามันไม่มีอนาคตทุกคนอันนี้แนะนำจากใจเลย เอาต้นที่เป็นต้นเขียวยังจะดีกว่าอีกนะคะหรือก็ซื้อต้นด่างไปเลยเห็นอยู่แล้วไงว่ามันด่างก็ซื้อแบบนี้มาเลี้ยงขยับมานิดนึงจะเป็นจะเป็นกิ่งตัดสด ถ้าใครที่มีกำลังสามารถซื้อกิ่งมาเพื่อจะมาชำต่อไปก็สามารถซื้อได้ กิ่งตัดสดก็จะลดหลั่นกันตามความด่างถ้าด่างเยอะก็จะแพงนิดนึงนะคะแต่ถ้าด่างน้อยก็จะราคาก็จะไม่ไม่แรงเท่าไหร่กิ่งตัดสดก็เขาจะส่งมาให้ทั้งกิ่งเราก็เอามาชำต่อเหมือนกิ่งนี้อันนี้แม่น้องชำของแม่น้องเองนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเอามาชำให้มันเกิดรากแบบนี้นะคะ เกิดรากอันนี้มีหรือยัง อันนี้มีรากแล้วนะคะเนี่ยของแม่น้องชำเองรากมาแล้วค่ะ เราจะเอามาชำ มีรากแล้วเนี่ยประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาลงกระถางละ เอามาชำต่อซึ่งข้อดีของกิ่งตัดสดที่เราเอามาเอามาชำต่อเนี่ยนะคะ ทุกคน เราจะได้หน่อที่มากกว่าหนึ่งหน่อนะ แต่มันจะใช้ระยะเวลานานนะข้อเสีย อาจจะนานนิดนึง หกเจ็ด เดือนก็ก็สามารถถึงนั้นเลยนะระยะเวลา แต่หน่อใหม่ที่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหลายหน่อ อาจจะสอง สาม สี่ ห้าหน่อ เหมือนที่พี่น้องเคยชำมันมันมีหน่อเยอะ แล้วมันก็จำนวนใบของมันก็จะเยอะตามตามกิ่งของมันด้วย เยอะนะคะ แล้วทีนี้มันก็มีโอกาสที่เราจะลุ้นฟอร์มกอไปเลยไง หลายกิ่งแล้วก็เป็นต้นใหญ่ไปเลย แต่ราคามันก็จะแรงเท่านั้นเองนะคะ เราก็เลือกตัวที่มันด่าง ให้มันพอเหมาะอะไรแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเลือกกิ่งประเภท ที่มันเผือกเยอะๆเนี่ย โอกาสที่ใบอื่นๆ มันจะไหม้เวลาที่เราชำมันก็มีโอกาสสูงนะคะ อันนี้คือกิ่งตัดสดนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของกิ่งแบบนี้ มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น เอ่อกิ่งที่เขาแยกกออ่ะทุกคนคือผ่าหัวมาค่ะ ผ่าหัวแล้วเป็นแยกคือเป็นแบบนี้แหละ กิ่งอย่างนี้แล้วก็มีเอ่อมี มีตัว โขดแล้วก็รากด้วยค่ะ คือเขาแยกผ่ากอมาอ่ะพูดง่ายๆผ่ากอมาแล้วก็ขายเป็นต้นที่แยกจากกอใหญ่มา ตัวนั้นน่ะ ก็เหมาะค่ะที่จะเอามาเลี้ยงต่อ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเกิดหน่อใหม่ขึ้นมาได้อีก แต่ว่า ข้อควรระวังนะคะ เวลาที่เราซื้อต้น ที่มันแยกกอมานะ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะ ข้อควรระวังคือถ้าเขาบอกว่า เอ่อต้นนั้นอะที่ผ่าแยกกอออกมาน่ะ มีตาหน่อห้าหกตาหน่อแล้วเขาก็จะโชว์ตาหน่อใช่ไหมคะ คือล้างรากมาให้เราเห็นใช่ไหมว่ามีห้าหกตาหน่ออะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็จะราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วถ้าเขาส่งนะทุกคนนะ ถ้าส่งบอกว่าส่งแบบห่อตุ้มเงี้ยค่ะ การห่อตุ้มเนี่ย บางทีมันจะมีขั้นตอนของกว่าการจะแพ็คกว่าจะส่งหาเราเนี่ย เขาห่อตุ้มมาเนี่ย บางทีเขาไม่ได้เข้าใจต้นต้นไม้นะทุกคน กว่าจะถึงเราเนี่ย ไอตัวตาหน่อที่เขาบอกเราเนี่ยนะคะ ทุกคน กว่าจะถึงเราเนี่ยแม่น้องจะบอกว่า มันฝ่อไปเลย มันดำ มัน มันจะเน่าอ่ะ คือมันฝ่อไปเลยอ่ะ มันก็เหลือแค่ กิ่ง แล้วก็มีแบบรากนิดหน่อย ซึ่งช้ำๆมาก็มีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อกิ่งที่แยกกอก็ต้องถามวิธีการส่งเขาด้วย แล้วถามลักษณะด้วย ส่งทั้งกระถางไหม ถ้าส่งทั้งกระถางก็มีโอกาสรอดค่ะ ก็คือสภาพมันก็จะเหมือนเดิมมันอยู่ในดินถูกไหม แต่ถ้าเขาบอกห่อตุ้มก็คือ เขาจะใช้วิธีใช้อะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่วิธีการของทางทางร้านห่อมาแล้วก็ส่งมาแบบไม่ได้ลงดินไงคะ ที่แม่น้องเจอมานะแม่น้องเจอมาสองสองเจ้าที่ห่อตุ้มมาคือทั้งสองเจ้าเนี่ย เสียหายมากเลยค่ะแม่น้องขอเคลมนะส่งกลับไปเลยก็คือมันเน่าไปเลยทุกคน ไอตาหน่อเล็กๆสี่ห้าตาที่เขาที่เขาประกาศขายกับเราตอนแรกคือมันมันเสียเลยอ่ะมันดำมันเน่าเลยค่ะทุกคนต้องส่งกลับจริงๆเพราะราคามันแรงนะที่แม่น้องเคยซื้อนะคะ ราคาแรงขอส่งกลับเลยคือรับไม่ได้เลยอ่ะมันเน่าไปเลยนะคะเพราะว่ากว่าเขาจะส่งมาให้เรามันหลายวันไงกว่าจะถึงอีกต่างๆอีกต่างหาก ก็หลายวันนะคะซึ่งก็นิดนึงสอบถามนิดนึงว่าส่งแบบไหนแล้วก็ลักษณะการแพ็คการอะไรก็ต้องถามนะคะถ้าราคามันประมาณ สามพัน ขึ้นอะไรเงี้ย แม่น้องคิดว่ามันอาจจะต้องจุกจิกนิดนึงนะคะเพราะบางทีเนี่ยเราจะได้เราจะเสียเวลามากเลยเราจะได้รับของที่ไม่มีคุณภาพแล้วก็ต้องเคลมอีกนะคะ นี้ข้อข้อควรระวังของการซื้อ กิ่งที่เป็นกิ่งที่มาจากการแยกกอนะคะ ถ้าแบบต้นเนี่ยแม่น้องคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะแบบต้นส่วนมากแบบต้นเนี่ย ถ้าเขาขายเขาจะส่งทั้งกระถางอะค่ะถ้าอย่างเงี้ย เราก็ confirm กับคนขายนิดนึงนะคะว่า จะส่งยังไงขอส่งแบบกระถางได้ไหมต่อรองเขานิดนึงถ้าส่วนมากถ้าเป็นมืออาชีพเขาจะแพ็คดีค่ะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการส่งนะคะแต่ก็มีเหมือนกันนะที่ มือไม่อาชีพก็อาจจะมีแบบใบมันจะเสียหายก็มีการส่งเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจนะทุกคนนะถ้าเราซื้อนะมันจะมีเสียหายบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าไม่เยอะเราก็รับได้แต่บางเจ้าน่ะเขาแพ็คดีมากเลยแบบสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่น้องก็เคยเจอมานะคะเกิดความประทับใจมากนะคะ บางเจ้าแพ็คดีสุดๆส่งทั้งตะกร้าอะไรแบบนี้มันมันก็จะดีมากเลยนะเราจะได้รับของที่แบบ มีคุณภาพมากต้นไม้จะสดชื่นแข็งแรงมากนะคะ อันนี้ก็จะราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะแพงขึ้นจากกว่าใบแพงกว่าใบหรือต้นเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เอาเอาไว้มาลุ้น กิ่งต่อๆไปเลยนะคะมันก็จะง่ายมากในการที่จะ เลี้ยงต่อไป นะคะต้นที่เป็นฟอร์มกอก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเขา ขายเขาก็จะบอกเป็นกอเป็นต้นกิ่งเขาจะบอกมานะคะ ราคาก็จะแพงที่สุดตามความด่างลดหลั่นกันมาซึ่งไอตัวฟอร์มกอเนี่ยก็ไม่มีปัญหาส่วนมากคนที่สามารถซื้อได้มีกำลังซื้อก็ซื้อมาเถอะค่ะซื้อมาแล้วก็มาลุ้น ลุ้นหน่ออื่นๆต้นอื่นๆที่มันจะเติบโตต่อไปไม่มีปัญหา นิดนึงเวลาส่งก็ถามนิดนึงว่าส่งยังไงนะคะส่งยังไงวิธีการส่งก็ต้องคุยกันก่อนก่อนที่เขาจะส่งมันก็จะช่วยลดความเสียหายของต้นที่จะมาถึงเราได้นะคะ ทีนี้ข้อแนะนำอื่นๆถ้าให้แม่น้องแนะนำนะจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะคะ แม่น้องก็อยากแนะนำว่า ถ้าเราเจอต้นที่เป็น กิ่งฮาฟอะทุกคนกิ่งฮาฟคือแบบไหนคือแบบนี้ค่ะ ไฮฮาฟก็คือจะแบ่งคือครึ่งนั่นเองครึ่งครึ่งก็จะเป็น เผือกอีกฝั่งก็จะเป็นเขียวหรือด่างค่ะแบบนี้นะคะลักษณะของการแบ่งชัดเจนอย่างนี้เขาเรียกใบฮาฟนะคะ ใบฮาฟเนี่ยแม่น้อง มันสวยนะทุกคนแต่แม่น้องไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่ เพิ่งเพิ่งเป็นมือใหม่อะนะที่เพิ่งจะเข้ามาในวงการแล้วก็จะซื้อนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะเพราะว่าพอเราเลี้ยงไปสักพักเนี่ยใบฝั่งเนี้ยค่ะ มีโอกาสที่จะไหม้แล้วก็ เหลืองแล้วก็แห้งตายไปเลย เราก็จะเหลือ แค่ฝั่งเดียวคือฝั่งที่เขียวหรือด่างนะคะ ในอนาคตมันไม่คงทนอะทุกคนถ้าเป็นใบ half กิ่ง half นะคะ ไม่คงทน อาการมันก็จะเหมือน ต้นเผือกเนี่ยแหละค่ะ แต่เป็นฝั่งที่ half อย่างเดียว ซึ่งพอเราเลี้ยงไปสักพักอะจากสวยๆของเราเนี่ยนะ เราก็จะเหลือใบมันแค่ฝั่งเดียวนะทุกคน อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่แม่น้องเลี้ยงมา แม่น้องเคยเลี้ยงใบ half ที่เป็นกิ่งใหญ่เลย อันนี้มันไม่ได้ไม่ได้ เอฟ มานะคะ แต่ว่าเคย เลี้ยงคือคือมันเป็นหน่อใหม่แล้วก็ต้นใหม่แล้วมัน half มันสวยงามมากเลยทุกคนแรกๆอะสวยจริงๆ แต่มันอยู่ได้ไม่นานค่ะ สักพักฝั่งที่เป็น half มันค่อยๆไหม้ทีละใบทีละใบมันก็เหลือแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็มี ต้น half บางต้นนะทุกคนที่เปลี่ยนเป็นเขียวได้ด้วยเหมือนกันนะ คือมันมันทนอ่ะมันอยู่ทนแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นเขียว แต่ว่าแม่น้องไม่สามารถจะบอกเลยว่าทุกทุกต้นอ่ะมันจะเขียวไหมอย่างเช่นอันนี้ มันจะเริ่มเป็นเขียวๆแล้วอันนี้เขาก็จะรอดนะ เขาจะอยู่กับเราได้อีกนะคะ แต่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ มันบอกไม่ได้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเขียวทุกใบไหม เพราะว่าจากที่ผ่านมามันมันไม่เปลี่ยนเป็นเขียวแล้วมันก็ไม่อะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าอยากได้ต้นที่แข็งแรงก็ไม่ควรนะ ไม่ควรที่จะ F ไอ้กิ่ง half หรือใบ half อะมาเลี้ยงนะคะทุกคน เนี่ยนะก่อนที่เราจะซื้อนะคะ เราควรจะสอบถาม รายละเอียด เช่น ความสูงของต้นขนาดของใบนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขามาลงขายให้เราเขาถ่ายภาพบางทีเขาถ่ายใกล้มากเลยทุกคน ถ่ายใกล้แบบใกล้มาก คือให้เห็นความด่างว่ามันเป็นใบด่างที่สวยนะ ถ่ายคือใกล้แล้วมันก็ดูใบใหญ่อะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ คือต้นมันเล็กมาก ใบนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ บางคนน่ะไปโฟกัสที่ความด่างถูกไหมคะ โฟกัสว่าเอ้ยมันด่างสวยซื้อเลย อันนี้แหละราคาคุ้มเพราะว่ามันด่าง แต่ลืมดูความขนาดของใบดูความสูงของต้นนะคะ ตัวเนี้ยเราอย่าลืมถามนะทุกคนถ้าเขาไม่ได้แจ้งนะคะ อย่าลืมถามว่ามันความสูงเท่าไหร่คะ ขนาดใบเท่าไหร่กว้างยาวอะไรเงี้ยมันมันควรจะถามนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของคนซื้อของเราเองนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งไปโฟกัสแค่ความด่างให้ดู ขนาดของต้นมันด้วย เพราะว่า สมมติเราไม่ได้ถามเลยเนี่ยเวลาเรา ซื้อเรียบร้อยละต้นไม้ถึงเราเราจะตกใจในความจิ๋วของมันนะคะ <laughs> อันนี้ไม่แม่น้องไม่เคยเจอนะเพราะแม่น้องส่วนมากก่อนจะซื้อจะถามก่อนว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่บางคนอ่ะบางคนลืมไงลืมดูความ ความสูงของมันโฟกัสแค่ความด่างนะคะ อาจจะเจอ ลักษณะนี้ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างอ่ะเนี่ยค่ะ ด่างน่ารักนะ ถ้าสมมติถ่ายใกล้มันก็จะเห็นอุ้ยด่างสวยน่ารักราคาถูกด้วย แต่จริงๆแล้วเราบอกว่ามันจิ๋วมากเลยทุกคนเนี่ย เท่านิ้วก้อยแม่น้องเองอะดูดิ เล็กมากอะเนี่ยนะคะ อันนี้อย่าลืมนะทุกคนต้องถามเขาด้วยว่าต้นเป็นยังไงนะคะ ต้นเล็กไหมนะคะ กิ่งที่เป็นลำต้นอย่างเดียวนะคะ ถ้าลำต้นอย่างเดียวเนี่ยถ้าขายเป็นท่อนอย่างเงี้ยไม่ควรซื้อนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะรอดไหม การชำลำต้นที่เป็นลำที่ไม่มีใบเนี่ยทุกคนมันเสี่ยงที่จะเน่าง่ายมากนะคะ ถ้าเขาตัดขายเป็นท่อนเล็กๆแบบเนี้ย ถึงจะถูกนิดนึงอ่ะ ก็ไม่ควรซื้อไม่น้องไม่แนะนำแต่ถ้าเขาขายเป็นลำแบบยาวๆเลยอ่ะ ยาวแล้วก็มีใบติดสักใบอ่ะโอเคอันนั้นเอามาลองชำดูได้จะแบ่งพอถึงเราเราแบ่งเป็นสองก็ก็สามารถชำได้ หรือไม่ก็เป็น กิ่งที่เป็นลำแบบนี้แล้วชำชำแล้วมีมีต้นแบบนี้โอเค ถ้าจะซื้อซื้อได้เลยค่ะ มือใหม่ก็ซื้อได้ก็คือเอามาลุ้นต้นใหม่ที่มันจะกางใบต่อไปอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็นกิ่งตัดสดที่เป็นลำต้นเล็กๆ คือเขาแบ่งแบบหลายอันอะคือประมาณสองนิ้วอะขายให้เราอะมือใหม่ไม่ควรนะคะไม่น้องไม่แนะนำเพราะว่าการชำไอ้ลำเนี่ยกิ่งมันเนี่ยที่ไม่มีใบทุกคนแม่น้องบอกเขาบอกว่ามันมันคาดเดายากว่ามันจะรอดไหมมันอาจจะเน่าง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเสียตังค์ไปเปล่าๆอีกนะคะ ไม่ควรไม่ควรมือใหม่อีกหนึ่งข้อที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแล้วโอนเงิน เพื่อเพื่อจะ confirm เรื่องการซื้อกวักมรกตด่างนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ทุกคนเราต้องเช็คเครดิตของคนขายด้วยค่ะ สำคัญมากเลย เพราะว่าเครดิตของคนขายถ้าเราได้มีการตรวจเช็คตรวจสอบเนี่ย จะทำให้เราไม่เจอกับมิจฉาชีพที่อยู่ในวงการต้นไม้นะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้ก็มีมาในรูปแบบของการหลอกขายต้นไม้ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเข้าไปศึกษาดูก่อน หรือซื้อจากแหล่งที่มันเชื่อถือได้ เช่น Shopee Lazada อย่างเงี้ยโอเค ไม่เจอมิจฉาชีพแน่นอน แต่ราคาอาจจะแรงนิดนึง แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับ ขายต้นไม้นะคะ ให้เราตรวจสอบประวัติเขาก่อน ตรวจสอบยังไง ก็คือก่อนโอนเงินนะทุกคน เอาชื่อหรือ รายละเอียดต่างๆอะไป search ดูก่อนว่าเป็นมิจฉาชีพไหม ซึ่งมิจฉาชีพทุกวันนี้เขาก็มีรูปแบบต่างๆในการที่จะ มาหลอกเราเยอะอะ ก็คือบางทีอาจจะใช้ชื่อบัญชีคนอื่นบางที search ไม่เจอก็มี แต่ว่าถ้าเราได้มีการตรวจเช็คก่อนอ่ะ มันก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่จะเราจะไม่เจอมิจฉาชีพนะคะ ซึ่ง ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรา ต้องต้อง เฝ้าระวังก็คือกวักมรกตด่างอะค่ะ ถ้าต้นต้นที่สวยๆมันไม่มีถูกหรอกค่ะทุกคน ถ้าถูกมากๆนะให้คิดได้เลยนะคะว่าคือราคามิตรอะมิจฉาชีพแน่นอนทุกคน อย่ารีบซื้อ อย่ารีบคิดว่าอุ้ยฉันเจอถูก รีบซื้อรีบโอนเลย อย่าเพิ่งทุกคน ถ้าถูกอะให้คิดไว้เลยว่าโจรหรือเปล่า มิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ แล้วก็ให้ตรวจเช็คก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนึกถึงแค่ของถูกแล้วเราต้องรีบซื้อนะคะ ทุกคน รีบโอนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่ทันอย่างเงี้ย ไม่ไม่ต้องค่ะ เพราะส่วนมากแล้วล่ะ ของดีแล้วถูกมากอะไม่มีจริงอะค่ะ ทุกคนในโลกนี้นะคะ เราอย่าลืมนึกถึงหลักความจริงข้อนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นแก่ของ ของถูกเนี่ยเราก็จะไม่เจอมิจฉาชีพหรอกค่ะ ส่วนมากที่เจอก็คือเอ้ยรีบโอนเลยเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยมันสวยแล้วมันถูกเดี๋ยวไม่ทันอันนั้นอะ เจอแน่นอนค่ะมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งแม่น้องก็ไม่อยากให้ใครเจอนะ ส่วนตัวแม่น้องเคยเจอไหมไม่เคยค่ะ เพราะแม่น้องก็จะรอบคอบนิดนึงนะคะ ศึกษาดูก่อนแล้วก็ดูประวัติเขานิดนึงเช็คเครดิตเขานิดนึงว่าเฮ้ยเขาขายจริงไหมส่งจริงไหมการส่งเขาเป็นยังไงนะคะ ซึ่งการเช็คเครดิตเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการเอ้ยเช็คข้อมูลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราไม่โดนหลอกแน่นอนค่ะไอตัวนี้ก็สำคัญนะคะทุกคน ส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมก็อาจจะมีในเรื่องของการขอดูเพิ่มเติม ขอดูภาพเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ก็สามารถทำได้ ขอดูภาพมุมอื่น ขอดูรากหน่อย สอบถามเรื่องราก เรื่องอายุว่าปลูกนานหรือยังชำมากี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เราก็ก็ควรจะใส่ใจตรงนั้นด้วยนะคะ แต่ว่า ก็ควรให้มันเหมาะสมกับราคาที่เราซื้อนะทุกคน ถ้าราคาแพงอะเราก็ถามเยอะโอเคได้ แต่ถ้าสมมติราคาร้อยห้าสิบอะแล้วเราถามเขาเป็นวันเลยอะไรเงี้ยแม่น้องก็สงสารแม่ค้า <laughs> ก็ดูให้มันเหมาะสมนะทุกคนนะ อย่าให้มันแบบ เยอะเกินไปอะมันจะไม่มีความสุขในการซื้อต้นไม้มาเลี้ยงนะคะ คนขายเองเขาก็น่าจะรำคาญนะแม่น้องว่านะ ราคาเท่านั้นเดี๋ยวถามแบบเยอะมาก แล้วแถมต่อรองเขาอีกอะไรเงี้ย เอาให้มันเหมาะสมเถอะ ราคาสักสามพันขึ้นไปอย่างเงี้ยถามไปเถอะค่ะ ขอดูโน่นนั่นนี่เพิ่มถ่ายภาพเพิ่มขอดูรากอะไรไปเถอะ แต่ราคาต่ำๆก็เนาะ ก็ดูดูประกอบกันนะทุกคนนะ เพื่อให้มันอพอดีพอดีระหว่างคนซื้อและคนขายนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็น่าจะเป็นการซื้อที่เราสุขใจคนขายเขาได้ตังค์เราก็ได้ต้นไม้ที่ดีนะคะ หลังจากที่เราตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุยเรื่องรายละเอียดต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อ เราได้รับต้นไม้ขนส่งมาส่งต้นไม้เราเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นก็คือ เวลาที่เรารับแล้วเปิดกล่องเนี่ยแม่น้องอยากให้ทุกคนแบบถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง สภาพมันจะได้แบบที่เราอยากได้ไหม เพื่อที่เอาไว้ไปเคลมค่ะทุกคน ไปเคลมกับคนที่เราซื้อว่าเราได้รับสภาพไหน ถ้ามันสภาพโอเคเราก็ก็ดำเนินการของเราต่อ แต่ถ้าสภาพมันไม่โอเค มันเสียหายระหว่างการขนส่ง หรือว่ามันติดค้างที่ขนส่งนานเนี่ย เราจะได้แจ้งคนขายถูกเพื่อขอเคลมว่าสภาพมันแย่จริงๆ มันคงไม่รอดนะคะ อันนั้นมันจะทำให้เราคุยง่ายขึ้นกับแม่ค้า เพราะเรามีหลักฐาน เรามีรายละเอียดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนขายเขาก็พร้อมรับผิดชอบแหละทุกคน แต่เราเผื่อไว้ไงคะ เพราะบางคนขายบางคนอะ โอนตังให้ฉันแล้ว ฉันก็จบหน้าที่ฉันแล้ว บางทีก็จะคุยยากนิดนึง ถ้าคนที่เขาไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะว่าคนมันมีหลายแบบอะทุกคน ทำที่ดีเราก็ ถ่ายวิดีโอไว้เถอะ ไม่ต้องว่าถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐาน มันจะได้คุยกับเขาง่ายง่ายขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้ สมมติว่าเราเปิดละเรียบร้อยละ โอเค สภาพมันดีละ ทีนี้เราทำยังไงต่อ เมื่อเราซื้อต้นไม้มาแล้ว ก็ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะทุกคนนะ เอาออกมา ตั้งไว้ ให้เขาปรับตัวกับอากาศที่บ้านของเราก่อน เพราะว่าการซื้อขายเรามันอยู่คนละภาคคนละจังหวัดก็มีถูกไหมคะ ตั้งไว้ให้เขาปรับตัวก่อนดูสภาพดินก่อนว่าถ้ามันยังชื้นอยู่ก็ไม่ต้องทำอะไรเขาเลยทุกคนตั้งไว้เลย ตั้งให้เขาปรับตัวเท่านั้นเอง วันสองวันถึงค่อยเปลี่ยนกระถางหรือค่อยปลูกใหม่อะไรก็ว่าไปนะคะ หรือสอบถามคนขายก็ได้ว่าถ้าเขาเพิ่งเปลี่ยนกระถางมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกค่ะทุกคนแค่รดน้ำถ้าเห็นแล้วว่ามันแห้ง แต่ว่าไม่ใช่เปิด เปิดต้นไม้มารดน้ำก่อนเลยไม่ได้นะคะ ทุกคนให้ดูสภาพดินก่อนนะ ถ้ามันชื้นอยู่แล้วแฉะอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องรดน้ำเลย เอาตั้งไว้อย่างนั้นละค่ะ ตั้งไว้ให้เขาปรับตัวแล้วเราค่อยรดเมื่อเมื่อดินแห้งเท่านั้นเอง ยังไงก็อย่าลืมนะว่ากวักมรกตด่างเนี่ยเป็นพืชที่ถ้าเรารดน้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเน่าได้นะทุกคน แม่น้องจะเล่าว่าตอนที่แม่น้องซื้อต้นไม้ใหม่ๆเนี่ยต้นประมาณเนี้ย คือแม่น้องเป็นห่วงมากเลยอะกลัวว่ามันจะไม่เติบโตทุกคนรดน้ำและรดแล้วรดอีกคือลืมไง ลืมว่ารดไปแล้วเมื่อวานก็รดอยู่นั่นแหละค่ะรดแบบกลัวไม่โตรดไปรดมานะทุกคน กิ่งเน่าจริงๆนะแบบแม่น้องก็เสียต้นนั้นไปเลยอ่ะเน่าไปเลยนะคะแม่น้องก็เลยแบบอืมอย่ารดบ่อยเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องไปไปโน้ตด้วยนะแล้วว่าเรารดวันไหนสามวันครั้งพออันนี้อย่าลืมมือใหม่อย่าลืมนะคะตัวตัวการให้น้ำก็สำคัญนะเพราะเขาเป็นพืชที่ไม่ชอบแฉะเลย ปล่อยให้เขาแห้งๆแล้วก็ สองสามวันรดน้ำดีที่สุดนะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะในกรณีที่ต้นไม้เมื่อมาถึงเราเนี่ยสภาพมัน มันมีปัญหามันมันไม่โอเคอะมันเน่ามันช้ำมันเหลืองอะไรเงี้ยก็สามารถคุยกับคนขายได้นะคะว่าเราต้องการเคลมในรูปแบบไหน ถ้าเรารับได้อะเราก็แจ้งเขานิดนึงแต่เราก็เออลองมาเลี้ยงอนุบาลดูก่อนเพื่อให้เขาฟื้นแต่ถ้ากรณีที่มันเน่ามาแล้วอ่ะคือกิ่งเน่ามาเลยหรือว่ามันเสียหายเยอะทุกคนก็ลองคุยดูแล้วก็เอาหลักฐานที่แม่น้องบอกให้ถ่ายไว้คุยกับเขาดูเพื่อจะขอเคลมนะคะการเคลมเนี่ยมันก็แล้วแต่ข้อตกลงของคนซื้อและคนขายค่ะของเราแล้วก็คนขายว่า จะรับผิดชอบกันในรูปแบบไหน จะโอนตังคืนส่งของคืนหรือว่าจะขอคืนเงินหรือว่าจะคืนครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองต่อรองดูตามสภาพของต้นไม้ที่มันเสียหายจริงนะคะทุกคน เป็นข้อตกลงของสองฝ่ายให้มันพอดีพอดีนะคะ ก็ลองค่อยๆคุยแล้วกันค่ะเพราะว่าคนมันมีหลากหลายเหมือนที่แม่น้องบอกมันอาจจะไม่ได้แบบดังใจเราหรอกแต่ว่าเราก็อย่าอย่าเราก็ไม่อยากเสียเปรียบนะคะก็ลองคุยกับเขาดูว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงนะคะ ก็คงจะมีข้อแนะนำเท่านี้แหละค่ะในการเลือกซื้อกวักมรกตด่างเพื่อให้ได้ต้นที่แข็งแรงแล้วก็นำมาเลี้ยงต่อได้นะคะ ก็ทุกคนก็ลองไปดูค่ะไปเลือกซื้อดูแต่ว่า กวักมรกตด่างเนี่ยเป็นพืชที่เหมาะมากเลยสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาสำหรับคนที่ขี้เกียจรดน้ำอย่างแม่น้องเนี่ยก็เหมาะมากๆนะคะ ถ้าใครที่กำลังหาต้นไม้ที่อยากได้มาเลี้ยง อยากได้มาแบบเป็นเพื่อน แล้วแบบต้นไม้ชนิดนั้นน่ะ ไม่เรื่องมากเลยก็ควรเป็นต้นกวักมรกตด่างแหละทุกคนลองดูนะคะ ลองหาเลือกซื้อมาเลี้ยงดูนะคะ หวังว่าข้อมูลวันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการเลือกซื้อต้นกวักมรกตด่างมาเลี้ยงนะคะสำหรับแม่น้องก็มีประสบการณ์ที่จะมาเล่าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ